ข้อที่ธรรมวินัยนี้มีรสเดียวคือวิมุตติรส ข้อนี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาก่อนประการที่หกในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ เปรียบเหมือนมหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม ข้อที่ธรรมวินัยนี้มีรัตนะมากมายหลายชนิด รัตนะในธรรมวินัยนี้มีดังนี้คือสติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด ข้อนี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาก่อนของธรรมวินัยนี้ ประการที่เจ็ด ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ ก็เปรียบเหมือนนะในมหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิด ก็เหมือนกัน ธรรมะทั้งเจ็ดหมวดนี้นับได้ว่าเป็นรัตนะก็คือเป็นธรรมะที่มีค่าอย่างยิ่ง และด้วยความที่ในวันปลงอายุสังขารพระผู้มีพระภาคก็กล่าวถึงธรรมะเจ็ดหมวดนี้เช่นเดียวกัน และกล่าวให้เหล่าภิกษุตั้งใจเล่าเรียนให้ดี เสพให้ทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มาก แสดงว่าธรรมหมวดนี้ไม่ธรรมดาอย่างจริง แม้กระทั่งวันปลงอายุสังขารก็ยังกำชับให้เหล่าภิกษุศึกษาและปฏิบัติในธรรมเหล่านี้ ในเรื่องรัตนะคือของมีค่าในธรรมวินัย ก็ยังยกธรรมะทั้งเจ็ดหมวดนี้ขึ้นมากล่าว